อ่ะวันนี้มารีวิว <coughs> ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ แล้วกินโชว์หน่อย ที่สวนของเรานะครับ ปีแรกที่ได้กินนะครับ อื้อหือ ฟังฟัง เราหงเป่าสือนะครับ ข้างในสีชมพูมีเม็ดน้อย รสชาติหวาน กลมกล่อมเปรี้ยวเนาะ ไม่เวลาเคี้ยวจะไม่หนืดเนาะ ถึงแม้เขาจะสุกก็ไม่หนืดนะครับ ก็จะกรอบดังเพลาะเพลาะเลย ฟังนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ก็เกือบนี่สุบสุกประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังกรอบอยู่ อืม นะครับ เม็ดน้อยมากครับ จะบอกว่ามีเม็ดไหม มีแต่น้อยมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูใหม่